Somebody like me. Somebody like me.
สวัสดีครับวันนี้ผม CGame GamerTV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Vanguard นะครับผม ก็วันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ ตรงนี้เขาโซมๆหน่อยนะ ตรงนี้ก็โซมๆหน่อยนะครับก็โซมๆหน่อยนะ ก็แบบโซมจริง ก็ วันนี้เรามาทำอะไรล่ะครับ ตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วครับ แต่ลืมอย่างหนึ่งครับ ตอนแรกผมอัดคลิปไปแล้วนะ แต่ผมลืมก็คือ ลืมเปิดไมค์นะ ก็ลืมเปิดกล้องนะ ก็เลยต้องมาอัด take 2นะครับ ก็เราตั้งงบไว้100,000 gem นะครับ เพื่อหา shiny นะครับผม เดี๋ยวถ้าใคร อยากดูนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ไปดูช่องแรกก่อนไหม ดูช่องแรกก่อนเลย ไปเลยไปเลย ส่วนข้างหลังนี้ ไม่ใช่แฟนนะครับ เป็น แฟนพี่สาวนะครับผม เป็นแฟนพี่สาวนะครับ ก็เจอกันนะครับผม ไปดูคลิป ตอนที่ยังไม่ได้อัดนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ทุกคนดูคลิปไปนะครับ ก็ทุกคนอาจจะเห็นนะครับ ยังไม่ได้ shiny เลยนะจ๊ะ shiny ตัวยังไม่ได้ shiny เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีแบบ ตัวเงินเนี่ยเพียบเลยอะ ตัวเงินเนี่ยเพียบเลย ไชนง shiny อยู่ไหนอะ ไหน shiny อะ ฮัลโหล baby ไอ้นี้แต่ shiny ครับฮัลโหล ไหน shiny อะ ไหน shiny ก่อนดูเวจิตงเวจิต้าอะไรโอ้โหเต็มคลังหมดละ ก็หา shiny ต่อนะครับ let's go อีก2 นาทีจะหมดแล้วครับ ไป ไปครับไปครับหา shiny นะครับ ตู้นี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ตัวดีด้วยดิ ไปเลย ไปเลยอย่าหยุด แต่ไปอีก ไปอีก ไปอีก มีไหม มี shiny ไหม มี shiny ไหม shiny เฮ้ย shiny ปะวะไม่ shiny นะ หลุดการันตีนิดนึงเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใกล้การันตีนะ ก็ ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยนะครับทุกคน ไป let's go let's go เฮ้ย ทำไมไม่เป็น shiny วะ Battle Pass shiny มันทำงานปะวะถามจริงเหรอวะทุกคนใช่ปะ Battle Pass shiny มันทำงานอยู่ไหมวะแล้วผมก็ซื้อมานะ ไปต่อไปต่อ ไปเลย100,000เต็มอ่ะ เราต้องหมดเหรอวะ จะไม่ออกได้ไงใช่ไหมขอ shiny สักตัวหนึ่ง ขอ shiny สักตัวหนึ่ง100,000 gem เพื่อ shiny เลยไหม ลูขาดออกก็ได้นะ ลูขาดจะออกก็ได้นะ ไม่มีใครว่านะลูขาด ขอ shiny สักตัวแล้ววะ ตอนนี้ลุ้น shiny มากเลยนะครับ Mythic shiny Mythic shiny Mythic shiny หมดเวลานะครับอีก20 กว่าวินะ ตู้จะรีแล้วนะ กดไปเลย ขออนุญาตสุ่มแบบรัวๆนะครับ20 วิทุกคน ไม่รู้อะไรออก เหลือ10 กว่าวิแล้วไปรัวๆ Mythic ยังไม่ออกนะครับทุกคนทุกคนดูจะขีดข้างบนนะ Mythic ยังไม่ออกนะโอ้การันตีด้วยเมื่อกี้6 วิ6 วิ4 วิ 1 วิ โอ้ shit เต็มครับเต็มคลังเต็มคาราเบลเลยทีเดียวเชียว นะครับเราลองส่องแบบระยิบระยับ มีไหม มีแบบระยิบระยับอะไรพวกนี้ไหม กรอบแบบเรื่องทรงเรื่องเสียงอะไรเงี้ย มีไหม โอ้โหไม่มีนะครับทุกคน ขายให้หมดเลย ลากได้นะครับ เรื่องทรงเรื่องแสงยังไม่เห็นเลยนะ เรื่องทรงเรื่องแสงยังไม่เห็นเลยนะ ดูดิ mythic เกือบเต็มคลังหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะทุกคน ไม่ได้นะครับ shiny ต่อครับ ต่อครับ อย่างน้อยก็ขอแบบเป็นซองจินอู shiny ได้ปะ เฮ้ยซองจินอูมา แต่ไม่ shiny นะครับ ขอเป็น shiny ได้ปะ shiny mythic ว่าไง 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 ว่าไงเบเบ้ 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 มันไม่ออกจริงเหรอทุกคน ทำไงดีวะ เนี่ยแสนเพชรจะไม่ออกสักตัวเลยเหรอ จะเวอร์เกินไปปะ เฮ้ย ไม่ใช่ shiny นะ เอาอีกแล้วนะ ไม่ใช่ shiny นะ ไม่ใช่ shiny นะ ถ้า shiny โผล่ออกมานี่ ดีงามเลยนะเฮ้ย shiny มา <gasps> ตัวเงิน shiny ทุกคนเมื่อกี้เห็นแวบๆไหม ตัวเงิน shiny นี่ไง ตัวเงิน shiny ออกนะครับล็อกไว้เลยนะครับ ตัวเงิน shiny ออกนะครับแต่ mythic ยังไม่เห็นวีแววเลยนะครับ ว่ะ ดีงามว่ะ นี่ตัวเงิน shiny ออกนะครับทุกคนว่าไป จริงๆเราปิดได้เลยนะเรามีตัวเงิน shiny นะครับเราปิดได้เลยนะ เอ้ยกดผิดก็ปิดตรงนี้ดิ ปิดไปเลยครับ แบบยาวๆ เอาแค่ mythic ครับ เหลือทั้งหมด39,000 gem นะครับ เต็มคลังอีกแล้วครับทุกคน เต็มคลังอีกแล้ว เอาไงดี มันเต็มคลังอีกแล้วนะทุกคน มันเต็มคลังอีกแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับเดี๋ยวเผื่อไปขายเอาใช้นงใช้นี่ทำไง ต้องดูดีๆนะครับ ไป ต่อยาวๆ ต่อยาวๆอีก ต่ออีกได้ไหม ขอ mythic สักตัวได้มั้ย ขอ mythic สักตัวได้เปล่า mythic shiny สักตัวเหอะ นี่แสน gem เลยนะ อยู่วะ นี่แสน gem เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย Holy shit Holy shit หรือว่าเราได้ shiny เซิร์ฟนี้ไปแล้วเราต้องออกเราต้องย้ายเซิร์ฟมา เราลองย้ายเซิร์ฟดูนะทุกคน เหลือ30,000 gem นะ เหลือ30,000 gem นะ เราลองย้ายเซิร์ฟดูนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่ต้องลองครับตามตำราเขาบอกว่า ถ้าดวงเกลือก็ต้องย้ายเซิร์ฟนะ ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะครับ ไป บารมีไว้ บารมี shiny ไว้ ผมจะใส่แบบบารมี shiny เลย บารมี shiny บารมี shiny มาถามกัน นะโมนะโมท่องนะโมมันโก้จริงๆ ท่องนะโมมันโก้จริงๆ ไป บทสวดนะโมมาละ shiny mythic ต้องมาแล้วเปล่า ผมนิดนึง อันนี้การันตีนะ ไป ไม่ใช่นี่ว่ะ ไม่ใช่นี่ว่ะทุกคน ต่อเลย มันจะมี shiny ปะ เราเหลือ30,000แล้วนะทุกคน shiny เพิ่งออกตัวเงินตัวเดียวนะ shiny เพิ่งออกตัวเงินตัวเดียวนะ หรือว่าเราต้องถอดออกให้หมดวะทุกคน มันคิดว่าเรารวยไปอย่างนี้ไง มันคิดว่าเรารวยไงแต่ไม่ใช่นะ บักอะไรเนี่ย ถอดทีมไหนดีครับ เอาทีม เอาทีมไหนดีเอาทีมนี้ออกก็ได้ไม่เป็นไร ทีมนี้ออกนะครับ ก็ นี่เลย นี่เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เลย ไหน นี่ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้นะเพิ่มโชค โชค 300% โชค 300% โมนาดโชค 300% ขอใส่มาตัวหนึ่ง โชค 300% โมนาดว่ะ ไป ไปอีก mythic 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 shiny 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 mythic shiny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  เข้าข้างดวงเกลือนะครับทุกคน เข้าข้างดวงเกลือนะ โอ้โหฟ้าออกรัวๆเลย โอ้ยต้องจินอูออกอีกนิดนึงการันตีนะเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่ shiny ไง เฮ้ย shiny shiny ตุ๊ก ตุ๊กตัวปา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 แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยไง เทนโจนะครับผมชุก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  เทนโจ ฮัว shiny บารมี บารมีตัวเงินนะ เชีย อยู่ไหนอยู่ไหนลูก เทนโจ shiny นะครับ ล็อกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มี อากาสะ shiny แล้วเทนโจ shiny นะ นี่ว่าจะไม่ได้แล้วเหลือ17,000เพชรอ่ะทุกคน เชี่ย ต่อ เทนโจมา ต่อไปไหน นี่ไงตัวการันตีตู้กลางนี่ไง ไป เติมนี้ไม่มาว่ะ ก็น่าจะการตีได้รอบหนึ่งนะครับเหลือ 17,000 เนี่ย เอาใหม่เมื่อกี้เราท่องบทสวดนะโม ต่อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คนดูบอกกูต้องมาดูอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย แล้วครับคนดู อันนี้คือบทเอ้ย ใช่นี่ปะ ไม่ทันได้ดู ของแง้มๆดูหน่อยได้ไหม มีไหม มีไหม แบบเรื่องทรงเรื่องเสียงอะไรเงี้ย มีกีตาร์เหรอ มีปะแบบเรื่องทรงเรื่องเสียงอะ กีตาร์ เมจิจ้า เรื่องทรงเรื่องเสียงมีไหมไม่มีนะ เออ ไป โอ้โหตัวเงินออกเยอะด้วย ดวงแบบนี้มันเริ่มมานะทุกคนอย่าไปดูถูกนะ แบบนี้เซิร์ฟนี้แม่งมานะ เฮ้ย นึกว่า shiny เทนโจออกอีกสักตัว ว่าโธ่ นึกว่าจะออกอีกสักตัวหนึ่งโธ่ ขอ shiny ตัวอื่นได้ปะ ขอตัวอื่นได้ปะ เล่นหน้าเล่นตาจัดคนดูบอกเล่นหน้าเล่นตาเกิน เฮ้ย ไม่ใช่ shiny มั้งโอบิโตะเมื่อกี้ buff เงินปะเอ้ยโอบิโตะ buff ตีปะเมื่อกี้ น่าไม่น่าใช่ shiny นะแน่ เซิร์ฟนี้มันเอาน่ะ 17,000 นี่ mythic 3-4 ตัวน่ะเซิร์ฟนี้ไม่เอาจัด ตัวใหม่ shiny ครบแล้วนะครับแต่ตัวเก่า shiny ยังไม่มีเลยนะตัวเข้าตู้ใหม่2ตัว shiny แล้วนะไม่ถึงว่า2นะเนี่ย นี่ มีอาคาสะใช่ไหมมีเทนโจใช่ไหมแล้วก็มี อะไรอะ ซากุระใช้ก็มี shiny นะครับผมอะ ว่าไปนั่นเฮ้ย เฮีย เซิร์ฟหนีมันมาว่ะแต่ไม่ใช่ shiny ไงสิ่งที่ต้องการคือ shiny โธ่ ไป 4,000 เพชร เสยผมนิดนึง หรือคาถาเมื่อกี้มันเรียกแค่ mythic แต่มันไม่เรียกไม่ shiny หรือเปล่า หรือว่าเราต้องลองท่องนะโมอีกทุกทีนึง นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะบาปแน่ แบบนี้บาปนะครับอย่าหาทำเนอะ ผ่านจะลงจะเอากันลงในนรกเลยนะ ไปเจอกันที่นรกนะ จะว่าไปสั้นนะ สุ่มครั้งสุดท้ายนะครับคลิปสุดท้าย มา ไม่มานะ เฮ้ย จบแล้ว แต่ยังไง วันนี้นะครับ ทีนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ สุ่ม buff ให้เลยไหม buff เลยไหมแถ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 มหรือมี18 โล แถมแถมไหมแถมแถม อยู่ไหนวะ แถมแถมไหม กดแบบไม่หวังกดแบบไม่หวังกดแบบไม่หวังหวังทำไมหวังทำไมหวังทำไมหวังซื่อเจ้าหวังซึ่งเซี่ยหวังชี่หวังปี้เจ้าหวังชิงชิงหวังตงฉีหวังช่างชึงชิงชง ซัง พอพอพอปิดสติปิดคลิปฮัลโหล พอ แค่นี้แหละทุกคนเลิกเลิกเลิก โอ้ แสนเพชรได้ใช้นี่ตัวหนึ่ง จุ่มบัฟ18 โลก็ไม่ออกพอพอแยกย้ายไปปิด